กี้ว่าจะพูดเรื่องอะไรนะคะ
ใช่ อันเนี้ยคือเรื่องของแบบสัตว์ก็มีหัวใจอะค่ะ
อ๋อเหรอคะบางคนคิดว่าเห็นว่าเป็นสัตว์นะไม่มีอะไรหรอกอืมอย่าไปอย่าไปสนใจนั่นเขาคือหมานั่นเขาคือแมว
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง อันนี้เป็นเรื่องที่แบบประหลาดมากจากจาก
เอ อคนชอบคิดอย่างนี้
จากเพื่อนจากเพื่อนปิ๋วเองค่ะเนี่ยนั่งนั่งอยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ใช่ตัวเขาละค่ะเป็นแฟนเขา
เหรอคะ อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะ
คือว่าเอ่ออยู่ดีๆคืนนึงอะค่ะน้องเขาก็ฝันนะคะ
อ๋อ
ฝันว่ามีมีแม่นกมาเข้าฝัน
แม่นกอ๋อค่ะ
แม่นกมาเข้าฝันว่าแบบว่าเขาอะตายแล้วมีลูกอยู่รู้สึกจะสองตัวหรือยังไงอยู่ในรังแล้วเขาก็ห่วงว่าพอเวลาที่แบบเขาตายไปแล้วอะใครจะไปเลี้ยงลูกเขา
อ๋อ โอ้นกก็ห่วงเหมือนคนเลยเนาะ
ก็เลยมาเข้าฝันเพื่อนให้ไปช่วยลูกเขาด้วย
อุ้ยตายอืม
ค่ะแล้วทีนี้ในในฝันนั้นน่ะก็คือ เพื่อนก็ไม่รู้ว่าจะแบบช่วยยังไงอะไรยังไงแล้วคือในในฝันเนี่ยเพื่อนก็รู้สึกได้ว่าเขาอะมีความห่วงอะค่ะห่วงลูก
ห่วงนก
ห่วงลูกนกเลยทำให้เขาอะเหมือนกับไม่ได้ไปเกิดอะจะไปเกิดหรือจะไปอะไรก็ไปเกิดต่อไม่ได้เพราะว่าห่วงว่าลูกยังอยู่ตรงนี้แล้วยังพยายามหาคนไปช่วยลูกเขาอยู่
อ๋อหมายถึงแม่นกอืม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 
แม่นกใช่ค่ะเราก็เลยแบบมาเข้าฝันอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อที่จะแบบขอให้ไปช่วย
อ๋อ
แล้วก็เอ่อเหมือนกับเพื่อนก็พอตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จะมาดูต้นไม้ว่ามันต้นไหนยังไงปรากฏว่าแต่ละต้นน่ะมันสูงทั้งนั้นเลย
แล้วจะเห็นนกเหรอคะน่ะ
แล้วปีน ปีนขึ้นไปไม่ได้ไงคะแล้วมันก็แบบเห็นไม่ได้อะไรไม่ได้อะ
อ่ะ ก็เลยจะรู้ไหมว่ามีนกจริงหรือไม่จริง
ก็เลยไม่รู้แต่ว่าเอ่อลูกนกอ่ะมันคงจะมีอยู่แล้วก็มีรังมันอยู่แต่มันขึ้นไปไม่ถึงไงคะ
แล้วทำไงคะ
สิ่งที่เพื่อนทำได้ก็เลยกลายเป็นเอ่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แล้วก็สอนแม่นกอะค่ะก็แบบเหมือนกับเอ่อ
เอ้าแล้วที่ทำบุญนี่แม่นกตายหรือยังยังอยู่กันครบ
แม่นกตายไปแล้วเขาถึงได้ห่วงลูกค่ะเสร็จแล้วเขาก็เลยแบบว่าเหมือนกับอธิษฐานแล้วก็เอ่อ
เอ้าเหรอ อ๋อ ทำบุญให้แม่นก
ทำบุญให้แม่นกแล้วก็เหมือนกับตั้งจิตสอนกับแม่นกว่าแบบเอออย่าได้ห่วงเลยเพราะว่าถึงห่วงถึงห่วงเขาก็แบบว่าทำอะไรไม่ได้ทุกคนก็มีชีวิตมีวิบากเป็นของตัวเองแล้วก็ตัวเราก็พยายามทำดีที่สุดแล้ว
เดี๋ยวจะดูแล อื ม อ่า อ่า
ถึงแม้ว่าแบบจากไปก็ยังเป็นห่วงและพยายามขอความช่วยเหลือ
หาคนมาช่วยเหลือลูก
แต่ว่าในเมื่อมันแบบถึงที่สุดแล้วอะ
อ่า
มันก็จะต้องปล่อยวางก็ขอให้แม่นกปล่อยวางแล้วก็ไปเกิดในภูมิที่ดีแล้วก็จะทำบุญส่งไปให้กับลูกๆถ้าหากว่าลูกๆไม่รอดก็ก็จะได้รับบุญแล้วก็ไปเกิดใหม่ไปอยู่ในที่ใหม่แล้วก็สอนให้ลูกนกปล่อยวางเอ้ยสอนให้แม่นกปล่อยวาง
อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋
เนี่ยค่ะ มันก็เป็นเป็นอย่างเงี้ยก็แบบมีอยู่จริง ๆ แม่นก มาเข้าฝันให้ไปช่วยลูก
เออ มาเข้าฝันให้ไปช่วยลูกจริงด้วยความห่วงใยของแม่กับลูก
แล้วเขาก็ไปตามหาตามหาให้แต่มันต้นไม้มันสูงมันปีนขึ้นไปไม่ได
มันสูงเออ อ่า
ค่ะมันปีนขึ้นไปไม่ได้ไม่งั้นก็ปีนขึ้นไปช่วยแล้วแต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
อ๋อสุดท้ายก็ทำบุญให้เขา
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเหมือนกับเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะว่าทุกดวงจิตดวงวิญญาณน่ะก็มีความรักความห่วงเหมือนกัน
เหมือนกันทุกสัตว์
เราก็ห่วงลูกรักลูกสัตว์ก็ห่วงลูกของเขารักลูกของเขา
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นก็อยู่ด้วยกันด้วยการไม่เบียดเบียนแล้วก็มีความรักความเมตตาต่อกันเป็นที่ตั้งนะคะ
เออสาธุค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะคะ
รีเพิร์ค่ะขอบคุณค่ะโมทนาบุญด้วยนะคะกับ เพื่อนที่ ดูแลนกต่อจากแม่นกทำบุญให้เอาโมทนากับเขาด้วยค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ นี่แหละค่ะต้นไม้ที่แม่นกตายแล้วก็ลูกนกอยู่มันสูงจะขนาดนี้ค่ะเลยหลังคาบ้านไปอีกค่ะแล้วจะขึ้นไปดูได้ยังไงล่ะคะเนี่ยมันก็ขึ้นไม่ได้ น้องเขาดีนะเขาก็สอนนกให้ปล่อยวางแล้วเดี๋ยวจะช่วยลูกนกเองโดยการทำบุญส่งให้ก็ได้ผลค่ะ
ช่วยยังไง
อ๋อเขาก็วางได้
วันนั้นก็ขับ จะขับรถมาช่วยหา
เห็นมันก็ต้นไม้สูงมากเลยค่ะเนี่ยบ้านสองชั้น
จะจะจะขับรถมาช่วยหาให้ว่า
บ้านสองชั้นแล้วต้นไม้มันเลยบ้านสองชั้นนั่นไปอีกค่ะ
อยู่ตรงไหน เออแล้วก็บอกว่า สูงมากเลยคนนึงไม่ไหว
สูงมากเลย อืมนี่ค่ะอีกต้นหนึ่งสูงมากเนี่ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าต้นไหน ที่มาเข้าฝันนี่ค่ะไอ้ต้นนี้ใหญ่แล้วก็สูงมากกว่าต้นนั้นอีกอะค่ะแล้วใครจะไปหาเจอล่ะคะเนี่ย
แล้วแล้ว
อ้าวทีนี้มีเรื่องเล่าค่ะ
แล้วคือเขาบอกกันว่าเอ่อถ้าหากว่าเราอะไปเอาลูกนกมาใช่ไหมคะแล้วแม่นกอะจะได้กลิ่นมือคนแล้วก็จะทิ้งลูกใช่ไหมคะ
จะทิ้งลูกอ่าใช่เขาลือกันอย่างนี้สอนกันมาอย่างนี้
อันเนี้ยไม่จริงเลย ไม่จริงเลยเพราะว่ามีอยู่เพจเพจหนึ่งที่แบบช่วยนกชื่อว่าเพจลูกนกตกรางลองไปหาดูก็ได้เขาช่วยลูกนกเยอะมากแล้วก็เพจเนี้ยแบบว่าเคยทำให้ดูอะค่ะ
เออ
เปิดกรงลูกช่วยลูกนกไว้ลูกนกอยู่ในกรงนะคะ แล้วเปิดกรงค้างทิ้งไว้
อืม
แม่นกอ่ะบินเข้าไปในกรงเอาอาหารไปให้ลูกนกในกรงแล้วบินออก
เห็นไหมไม่ได้รังเกียจไอ้กลิ่นคนที่ว่าติดเลย
แล้ว ไม่เลยแล้วก็บินเข้าไปเพื่อให้อาหารลูกแล้วก็บินออกอย่างเงี้ย
ให้อาหารลูกทุกวันประจำ
ทุกวัน ไม่ให้ลูกอดตาย
อืมไม่ให้ลูกอดตาย
แต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือพอปิ๋วเห็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็ปิ๋วก็เอาด้วยคือตอนนั้นน่ะ มันเป็นหน้าฝนแล้วแม่นกอะค่ะก็มาออกไข่ออกไข่เอาไว้ที่ตรงหน้าห้อง
อ่า อ่า
แล้วไข่ก็แบบว่าฟักเป็นลูกนกลูกลูกลูกนกหรือยังไงเนี่ยค่ะเสร็จแล้วทีนี้ด้วยความที่เราไม่รู้
อ่า ค่ะ ค่ะ
เราเปิดหน้าต่างไปดูตอนช่วงหัวค่ำเปิดหน้าต่างไปดูแม่นกเห็นแม่นกตกใจบินหายไปเลย
อ่า ค่ะ เออ
เราก็คิดว่าเดี๋ยวกลางคืนแม่นกคงมากกลูก
อ่า
ปรากฏว่าคืนนั้น ไปจนกระทั่งประมาณสามทุ่มแล้วอะแม่นกไม่กลับมา
มาไหม โอ้ไม่มาเลย
แล้วลูกสองตัวตากลมๆแป้วๆก็มองปิ๋วอยู่อะ
เออ
แล้วแม่นกไม่กลับมาเพราะว่าตกใจเราไงคะแล้วมืดแล้วนกจะไม่บินแล้ว
เออ เออมันเขามองไม่เห็น
ใช่ค่ะปิวก็เลยยกทั้งกรงเลยค่ะ
อืม
ทีแรกไม่ไม่ใช่ยกทั้งกรงช้อนมาทีละตัวและเอามาเก็บในห้องแล้วก็อบไว้ในที่แบบอุ่นไฟอุ่นๆในห้องแล้วก็พอตอนเช้า
เออ เออ ก็เอาไปใส่ในกรงใหม่
ก็ช้อนเอามือตัวเองเนี่ยก็ช้อนแล้วก็เอาไปเอาไปใส่
ใช่กลิ่นมือเราเต็มที่เลยทั้งไปทั้งกลับเออ
เอาไปใส่สองตัวแล้วก็แล้วก็ทิ้งไว้พอถึงตอนสายๆแม่นก
ปรากฏว่า เขามา
แม่นกก็กลับมาแล้วปิ๋วเปิดหน้าต่างไว้เห็นพอดีพอรุ่งสางแม่นกบินมานะคะแล้วมันก็ร้อง
อ๋อ โอ้เขาห่วงลูกทั้งคืนเลยนะน่ะ
แล้วมันก็ร้องจิ๊บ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 เหมือนกับดีใจ
โอ้ ทักลูกมันว่ายังอยู่
ดีใจ เราก็เห็นเราได้ยินนะคะพอจิ๊บจิ๊บจิ๊บปุ๊บแล้วก็เข้ามาแล้วก็กกลูกต่อ
อืม เออ แล้วก็ให้อาหารลูกอยู่ลูกต่อ
ใช่ แล้วนี่
คือเมื่อวานนี้อยู่ไม่ได้เพราะมันมืดเขามองไม่เห็นแล้ว พอโพเพก็มองไม่เห็นแล้ว
เขาตกใจปิ๋วไงคะ แล้วนี่คือครั้งแรก
ตกใจด้วยแต่จะมาก็มาไม่ได้แล้วมันมืด
แล้วปรากฏว่ามีครั้งที่สองอีกคือเราก็ลืมตัวพอพออีกครั้งหนึ่งอ่ะก็คือลูกก็เริ่มโตขึ้นมาอีกหน่อยแล้วใช่ไหมคะ
เออ เออ
แล้วก็แล้วก็เราก็เผลอเปิดไอ้นี่แรงหน้าต่างแรงเกินไปแม่นกตกกระจายบินหายไปอีกตอนช่วงหัวค่ำ
นี่คนละตัวกันใช่ไหมคะ
ตัวเดียวกัน
อ๋อโอ้ยครั้งที่สองโดนครั้งสองอีกแต่แม่นกคงชินแล้ว
ใช่ค่ะ หายไปเลยหายไปเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็รู้ทันแล้วว่าเดี๋ยวแม่นกก็กลับมา
เดี๋ยวแม่นกก็มา
เลยยกทั้งรังนะเข้ามาไอ้ลูกนกมันก็มองตาแป้วๆยกทั้งรังเข้ามาแล้วก็มาเก็บเอาไว้ที่อุ่นๆ
เออ อ่า
แล้วก็ลูบหัวลูบหางไอ้ลูกนกสองตัวเนี่ยค่ะพอตอนเช้า
เออกลิ่นตัวเราเต็มที่เลยกลิ่นมนุษย์
เต็มที่ตอนเช้าก็เอาไปวางไว้แล้วแม่นกก็กลับมากกต่อ
อ่า ก็กลับมากกต่อ
จนกระทั่งลูกบินได้แล้วมันก็สอนลูก
ดังนั้นทุกคนอย่าไปเชื่อนะคะว่าแม่จะไม่กลับมาหาลูกอีกเพราะกลิ่นคน
ไม่ต้องห่วง ไม่ไม่ต้องห่วงเลย ค่ะ
ช่วยเข้าไปเถอะค่ะอืม
ใช่ค่ะแล้วปิ๋วเคยไม่ใช่แค่แม่นกชุดนี้มีแม่นกชุดอื่นที่แบบเผลอแล้วทำแบบว่านกนกนกหายไปแม่นกหายไปแล้วปิ๋วก็เอามือไปจับเอามือไปอะไรอย่างเงี้ย่
อ่าอ่าอ่า ใช
ไม่เคยมีตัวไหนไม่เอา
แล้วเขาก็กลับมาดูลูกเขาจนรอดชีวิตปลอดภัยได้ทุกตัว
กลับมาดูลูกกันทุกตัว ไม่มีปัญหาเลยเพราะฉะนั้นช่วยช่วยได้เลยค่ะ
ช่วยได้เลยค่ะ
เต็มที่
เราก็ได้บุญกุศลด้วยได้ช่วยนกให้รอดชีวิต
ได้บุญ
ถ้าปล่อยเข้าไปก็ตายลูกเดียว
นะ ใช
หนู่น้อยตัวนิดนึง
ค่ะก็แบบเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะคะมีอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
มันก็ต้องตายลูกเดียว อ่าค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น กด
repost กันให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ